อย่าฝ่ามาเด้อพี่น้องเด้ออย่าฝ่ามาเด้อขี่กันเด้อขี่ อย่าฝ่าเด้ออย่าฝ่ามาเด้อ ขี่อยู่ขี่อยู่ ปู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 พี่น้องพ่อปู มาพี่น้องมากวนปูครับ อย่ามาเด้ออย่าฝ่ามาเด้อขี่อยู่เด้อ อย่าฝ่ามาเด้อขี่อยู่ขี่อยู่ นี่ปูเบิ้งเบิ้งเบิ้งปูพี่น้อง หูจอดกันเลยครับเบิ้งเบิ้งปูพุ่น พุ่น เอาขุดขุดขุดพุ่น ขุดขุดพุ่นโอ้ย เห็นบ่ ปูครับปูปูปู คนบักหลายเลย
หลายหลาย
อืมคนบักหลายเลย อืม นี่ครับเดี๋ยวเพิ่นสิมาพอก่อนเดี๋ยวขอตัวก่อน ปูจะข้าวก่อน อย่าฝ่ามาเด้อครับเด้ออย่าฝ่ามาเด้อ ขี่โอขี่โอ คนปูคนปู เอาเอาเอา ปู
คนกระบอก
โอ้
เขาเรียกเสีย
ปูปูพี่น้องปูปู หาปูไปขัวครับ
สิออกไปเรื่องใจอยู่
คนหลายทั้งพุ่น เพิ่นหาอยู่ พากันมากวนปู เพิ่งจะมาพอครับ อืม อืม บักหลายเลย อย่าฝ่ามาเด้ออย่าฝ่ามาเด้อขี่อยู่ขี่อยู่
ยืนเตรียมถุง
ปูพี่น้องเบิ่งปู ปูนเพิ่นอยู่ฝั่งทางพุ่น ย่างหาคือกันครับแต่พอดีเฮามาพอปูอยู่ เห็นบ่ ได้หลายแล้วได้หลายแล้ว อืมได้หลายแล้วอืม บ่ปากแห้งครับเดี๋ยวเพิ่นสิได้ยินเฮาขี่อยู่เพิ่นบ่กล้ามาดอก อืม ขี่อยู่ครับขี่อยู่ บ่กล้ามาดอก เอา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  โอ้หูจอดกันเลย เอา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 
อืม อืมหลายอยู่
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง นี่กบเพิ่น ปูพี่น้องปูปูปู โอ้โอ้โอ้ แหมปูหนีบ ปูครับปูปูปู ปูปู อย่าฝ่ามาครับขี่โอขี่โอมาท่านแล้วมาท่านแล้วไงดอก เพิ่นมาแล้ว เพิ่นมากล้ามาดอกพี่น้อง พอดีเข้ามาพอดงปูครับ เฝ้าจะเข้าเนาะ อืม เฝ้าเฝ้านี่ ปูทั้งหอย
คนมาเหมือนแม่เสียให้
อืมพี่น้องปู โอ้ปู บ่ ท่านแล้วไงดอกครับท่านแล้วไงดอกขิว เปล่ามาเด้อ อืม ท้องเสียท้องเสีย
โอ้ยหมองมันขาดหลากเลย
อืม อืม
เห็นไหม
เปล่าเอาควันพี่น้อง อ๋อขอตัวคนปูจะเข้าคนครับอืมเดี๋ยวพี่น้องบนสิมาฮอด เนาะ
คนมาเหรอ